น้องน้องกำลังจะไปไหน
กำลังจะไปไทย พี บี เอส เจ้าแต่บอกฮู้ว่ามันไปตังใดเจ้าปี้
ไปไปเดี๋ยวพี่พาไปเอง
ได้เจ้าขอบคุณจัดหนักเจ้า
ไม่ต้องซื้อน้องมานี่มานี่มารับบัตรฟรีตรงนี้ ถ้าน้องมีบัตรเรดบิตเหมือนพี่นี่สามารถใช้ได้ฟรีได้เลย ไม่ต้องฮัก
ปี้เจ้าแล้วปี้จะไปตังใดต่อเจ้าก็ว่าปี้จะไปไทย พี บี เอส กับน้องเจ้า
ไม่ไม่น้องเออพี่จะไปลงสถานีตลาดมีนบุรีน้องเออ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูจะมีระยะทางรวมกันทั้งหมด สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ สถานีแรกเริ่มต้นที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ที่นี่จะเชื่อมต่อกับ MRT สีม่วง หลังจากนั้นรถไฟฟ้าจะวิ่งผ่านแยกปากเกร็ดผ่านสถานีเมืองทองธานี แนวเส้นทางนี้จะถูกแยกออกเป็นสองสายค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นระบบขนส่งมวลชนทางรางสายแรกในประเทศไทยที่มีเส้นทางสายสาขาให้บริการ สายหนึ่งเนี่ยจะมุ่งหน้าตามแนวถนนแจ้งวัฒนะและถนนรามอินทราไปสิ้นสุดที่สถานีตลาดมีนบุรี เส้นทางนี้จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้มอีก ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งจะวิ่งย้อนกลับไปทางแยกปากเกร็ดก่อนเบี่ยงเข้าสู่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า เข้าสู่พื้นที่ใจกลางเมืองทองธานี สิ้นสุดเส้นทางที่สถานีทะเลสาบเมืองทองธานี รถไฟฟ้าสายสีชมพูยังมีทางเชื่อมต่ออีกสองสถานีค่ะ นั่นก็คือสถานีหลักสี่ซึ่งจะเชื่อมต่อกับรถไฟชานเมืองสายสีแดง และสถานีวัดพระศรีมหาธาตุจะเชื่อมต่อกับ บี ที เอส สายสีเขียว เพื่อนๆทุกคนยังสามารถขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ขึ้นได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม แต่ว่าพอตอนวันที่ สิบแปด ธันวาคมแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บค่าบริการค่ะ โดยอัตราค่าโดยสารจะอยู่ตั้งแต่ สิบห้า บาทจนถึง สี่สิบห้า บาท